โลกมนุษย์หยุดไม่อยู่แสนหดหูน่าใจหาย
ค่ะคิดว่าทำพิธีบวชชีเสร็จแล้วบวชชีเสร็จแล้วก็จะมาเช่าไปแล้วก็เอาไปให้ญาติพี่น้องด้วยอะค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ ก็เผื่อว่าคนทางบ้านจะได้มีโชคมีลาภเหมือนพวกเราอะค่ะ แล้ว คนที่ชมอยู่อาจจะสนใจแล้วจะได้มาที่วัดนี้ อาจจะมีโชคมีลาภเหมือนเราสองคนพี่น้องอะค่ะ
มันจะชัดไหมคะน่ะ
ครับ ชัดครับ
<laughs> ลง Facebook ด้วยนะพี่มด <laughs> ลง Facebook ด้วย
สวยนะ3606
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะยุวดีอุปเทวะค่ะ อยู่ราชบุรีค่ะเอามาที่นี่บ่อยมากแล้วก็รู้สึกว่ามีโชคมีลาภแล้วการค้าดีอะค่ะก็ชอบมาทำบุญมาหาหลวงพ่อบ่อยๆอะค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนี้ธิดาอุปเทวะค่ะ อยู่จังหวัดราชบุรีเหมือนกันค่ะ ก็ วันนี้ก็มาวัดมีโชคมีลาภค่ะ
ค่ะก็โชคดีมากอะค่ะถูกลอตเตอรี่งวดที่แล้วอะค่ะ5 ใบก็เลยจะมาทำบุญค่ะแล้วว่าคิดว่าจะมาบวชด้วยอะค่ะ ค่ะ
ค่ะ ก็โชคดีเหมือนกันค่ะ เหมือนกับพี่สาวก็ถูกรางวัลอื่นค่ะ แต่ว่าหลายงวดหน่อย 3-4 งวดติดอย่างเงี้ยค่ะ ก็พอได้ส่วนหนึ่งอะค่ะ พอดีว่าได้มาครอบครูที่วัดเนี้ยค่ะ พอก่อนจะกลับพี่สาวกับแม่เขาเข้าไปกราบอาจารย์อย่างเงี้ยค่ะ แล้วหลวงพ่อเขาก็พูดไปว่า เดี๋ยวเองถูกงวดนี้ เดี๋ยวงวดหน้าเองก็มาอีก แล้วก็ได้มาจริงๆค่ะ แล้วก็เลยว่าวันนี้ก็จะมาบวชชีให้กับหลวงพ่อ แล้วหลวงพ่อก็เวลามาหลวงพ่อก็เป็นกันเองอะค่ะ
ค่ะมาวันนี้บ่อยเพราะว่าครั้งแรกหลวงพ่อก็บอกว่า มาทำบุญทำการค้าทำอะไรอย่างเงี้ยก็ดีให้แปลดวงอะค่ะหลวงพ่อแนะนำให้แปลดวงแล้วหลวงพ่อก็แปลดวงให้กลับไปก็โชคดีมีโชคมีลาภค้าขายดีดีทุกอย่างแล้วหลวงพ่อก็เป็นกันเองอะค่ะคอยแนะนำว่าต้องแบบทำพิธีนะดวงไม่ดีนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าดีขึ้นนะคะแล้วจะมาบ่อยขึ้นด้วยเหมือนเดิม <laughs> ค่ะ ค่ะก็มาเปลี่ยนพญาเต่าเรือนแล้วก็ถุงเงินถุงทองไปบูชาก็รู้สึกว่าดีขึ้นจริงๆค่ะ คนที่บ้านก็มากันบ่อยด้วยพากันมาคือเขาได้ยินว่าเออวัดนี้ดีนะคะ หลวงพ่อ ทำให้ดีอะไรอย่างเงี้ยแปลดวงอะค่ะทำพิธีดี คือรู้สึกว่าดีขึ้นก็พากันมาบ่อยขึ้นนะคะ
พอเราดูแล้วทีนี้เราอยู่ใกล้บ้านเราด้วยเราอยู่แค่จังหวัดราชบุรีเองแล้วหลวงพ่อก็อยู่แค่ไม่ไกลจากราชบุรีเท่าไหร่ก็เลยพา ไอ้ชวนพี่อะค่ะชวนพี่มาที่เนี่ย มาเพื่อที่จะว่ามาไหว้หลวงพ่อกราบหลวงพ่อค่ะทีนี้มาพอมาปุ๊บเรารู้สึกว่าดีกลับไปแล้วเราดีเราก็เลยมาเรื่อยๆมาบ่อยค่ะเหมือนแบบว่ามาประจำแล้วอะค่ะเดี๋ยวนี้
มาไหว้พระรอดโบสถ์ด้วย
มาไหว้พระรอดโบสถ์ก็ดี
โลกมนุษย์ หยุดไม่อยู่แสนหดหู่น่าใจหาย
ค่ะ คิดว่าทำพิธีบวชชีเสร็จแล้วบวชชีเสร็จแล้วก็จะมาเช่าไปแล้วก็เอาไปให้ญาติพี่น้องด้วยอะค่ะ
ใช่ใช่ค่ะก็เพื่อว่าคนทางบ้านจะได้มีโชคมีลาภเหมือนพวกเราอะค่ะแล้ว คน ที่ชมอยู่อาจจะสนใจแล้วจะได้มาที่วัดนี้ อาจจะมีโชคมีลาภเหมือนเราสองคนพี่น้องนะคะ